สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาอัปเดตนะคะ หลังจากที่เราได้ยกยอดนะคะ แม่หูช้างด่างเหลืองแล้วนำไปชำน้ำเนี่ยผ่านมาแล้ว 3 อาทิตย์นะคะ มาดูกันค่ะว่าตอนนี้นะคะ ยอดที่เราเอาไปชำน้ำตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างค่ะ และนี่นะคะทุกคนก็คือยอดของหูช้างด่างเหลืองนะคะ ที่เราได้ยกยอดเอามาชำน้ำนะคะทุกคนซึ่งเป็นระยะเวลาผ่านมา 3 สัปดาห์แล้วนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะทุกคน นี่เลยผลที่ได้เป็นแบบนี้เลยนะคะโอ้โหฟองน้ำจมลงไปเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าการชำน้ำนะคะน้ำแบบเพียวๆไม่ผสมอะไรเลยนะคะ เรียกได้ว่าต้นทุนการชำเนี่ยเท่ากับศูนย์นะคะ เรามาดูกันค่ะว่าผลที่ได้เป็นอย่างไร แทมแทม นี่ค่ะทุกคน ผลที่ได้นะคะ รากออกมาอย่างสวยงามมากๆเลยนะคะทุกคน นี่เลย ซึ่งตั้งแต่เราชำมานะคะ ยังไม่มีการเปลี่ยนน้ำหรือว่าเติมน้ำแต่อย่างใดเลยนะคะทุกคน ซึ่งที่จริงแล้วอะรากอะออกมาตั้งแต่สัปดาห์ที่2แล้วนะคะ ประมาณ2สัปดาห์เนี่ยก็มีรากออกมาแล้วค่ะ แล้วทีนี้พอ3สัปดาห์นะคะ รากก็แบบว่าเริ่มฟูมากขึ้นนั่นเองค่ะ เห็นไหมคะว่าการชำน้ำนะคะ เป็นอะไรที่ง่ายมากๆ ต้นทุนการชำเนี่ยเท่ากับศูนย์เลยนะคะ แล้วในการชำครั้งนี้เนี่ยไม่ได้ใส่น้ำยาเร่งรากใด ๆเลย ก็คือน้ำเพียวๆน้ำก๊อกที่เปิดจากก๊อกนี่แหละค่ะ แล้วก็เอาโคนเนี่ยจุ่มลงไปเลยนะคะทุกคน เรียกได้ว่า 3 อาทิตย์นะคะ 2 อาทิตย์แหละ 2 อาทิตย์นะรากก็งอกแล้วนะคะ สามารถนำไปปลูกขยายพันธุ์ได้ต่อเลยนะคะทุกคน นี่เลย เป็นวิธีที่ง่ายมากๆ ซึ่งวิธีนี้ไม่ได้ใช้ได้เฉพาะกับอะโลคาเซียนะคะ ไม่ได้ใช้ได้เฉพาะกับหูช้างนะ บอนกระดาษด่างนะคะ หรือว่าไม้ชนิดอื่นๆนะคะ ไม้ด่างไม่ว่าจะเป็นฟิโลเดนดอนซิงโกเนียมนะคะ สามารถใช้วิธีการชำน้ำได้หมดเลยนะคะ เสน่ห์จันทร์ก็สามารถชำน้ำได้เช่นเดียวกันค่ะ เรียกได้ว่าน้ำเนี่ยตอบโจทย์ทุกสิ่งเลยนะคะ โดยที่ต้นทุนเนี่ยเท่ากับศูนย์นั่นเองค่ะ ดีมากๆเลยนะคะอ่ะโอเค หลังจากที่เรานะคะทุกคน ได้รากมาแบบนี้แล้วนะคะ วันนี้เราก็จะพานะคะ ยอดของหูช้างต้นนี้ไปปลูกกันค่ะ ซึ่งวิธีปลูกในวันนี้นะคะ ก็เป็นวิธีปลูกที่ง่ายที่สุดในโลกเช่นเดียวกันค่ะ จะสังเกตเห็นว่านี่นะคะ บริเวณตรงที่เราตัดไปเนี่ยไม่มีการเน่าด้วยนะคะทุกคนเขายังแข็งดีอยู่เลยนะคะ ก็คือสภาพยังดีอยู่เลย ซึ่งวิธีการปลูกในวันนี้นะคะ ก็ง่ายมากๆเลยล่ะค่ะ เพราะว่าวัสดุปลูกใช้แค่2อย่างเท่านั้นนะคะ นั่นก็คือกาบมะพร้าวสับค่ะ กับปุ๋ยขี้วัวเท่านั้นค่ะ และนี่ก็คือกระสอบกาบมะพร้าวสับของเรานะคะ ทุกคนซึ่งกระสอบใหญ่มากๆเลยนะคะ กระสอบนี้เนี่ยเราซื้อมาในราคา 80 บาทนะคะ ทุกคนเป็นกาบมะพร้าวสับขนาดเล็กนะคะ ก็คือสับละเอียดนั่นแหละค่ะ ก็เหมาะมากๆเลยนะคะ ที่จะใช้ในการชำปลูกต้นไม้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นไม้ด่างหรือบอนนะคะ สามารถปลูกได้หมดเลย เรียกว่าดีมากๆเลย แล้วก็เป็น วัสดุปลูกที่มีต้นทุนถูกนะคะ ทุกคนกระสอบใหญ่เนี่ยแค่ 80 บาทเท่านั้นเองค่ะ แล้วก็ปุ๋ยขี้วัวหมักของเรานะคะ ทุกคนซึ่งเราก็ซื้อมาในราคา 20 บาทนะคะ แล้วก็หมักมาอย่างยาวนานแล้วด้วยนะคะ ทีนี้เรามาดูวิธีการปลูกที่แสนง่ายกันเลยค่ะ เราจะปลูกลงในเข่งเดิมของเขานะคะ ทุกคนนี่เลยก็คือเข่งนี้นั่นเองนะคะ วิธีการก็แสนง่ายนะทุกคนเราก็จะเทนะคะ กาบมะพร้าวสับลงไปเลย ซึ่งกาบมะพร้าวสับที่เราจะใช้นะคะ ก็ไม่ต้องแช่น้ำด้วยค่ะ ก็สามารถเปิดถุงมาแล้วก็ใช้ได้เลยค่ะ ว้าว นี่นะคะทุกคนกาบมะพร้าวสับละเอียดแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะตามด้วย ขี้วัวของเราค่ะทุกคน อันนี้ก็คือปุ๋ยคอกนะคะ หรือว่าขี้วัวหมักนี่แหละ ใส่ลงไปเลย อัตราส่วนนะคะ ทุกคนก็ อย่างที่เห็นนะคะ เราจะใช้ส่วนใหญ่ก็คือกาบมะพร้าวสับเลยเรียกได้ว่า 90% นะคะ แล้วก็ในส่วนของ ปุ๋ยคอกนะคะ สักประมาณ 10% แค่นั้นค่ะ แล้วก็เพิ่มมาอีกอย่างหนึ่งก็คือไตรโคเดอร์มานะคะทุกคนเพื่อป้องกันเชื้อรานะคะ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยฝนตกชุกนะคะ อาจจะเกิดความชื้นเยอะนะคะ แล้วความชื้นก็จะมากับเชื้อรานะคะ ทุกคนก็ใส่ไตรโคเดอร์มาลงไปนะคะ สักเล็กน้อยค่ะ หลังจากนั้นก็คลุกเคล้าเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็คุยๆให้เป็นหลุมตรงกลางนะคะ แล้วก็นำนี่เลย ยอดนะคะของหูช้างด่างเหลืองที่เราชำไว้นะคะ ลงปลูกได้เลยค่ะ เห็นไหมคะว่าง่ายมากๆ ง่ายสุดๆ เดี๋ยวเราจะเอากาบมะพร้าวสับนะคะถมให้เต็ม ตะกร้าเลยค่ะตะเข่งเลยนะคะ เพราะว่าอนาคตนะคะถ้าเราลดน้ำไปเรื่อยๆเนี่ยกาบมะพร้าวสับนะคะมันก็จะมีการยุบตัวนะคะ ลงไปได้เพราะฉะนั้นเราก็ใส่ให้พูนๆไปเลยนะคะ หรือ อนาคตนะคะถ้ามันมีการยุบตัวเราก็เติมได้ในภายหลังนะคะทุกคน ซึ่งวิธีการนี้นะคะเราก็ใช้ทดลองปลูกมาหมดแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นกาบมะพร้าวสับเพียวๆนะคะหรือว่าใช้นะคะปลูกในขี้วัวเพียวๆนะคะก็ทดลองมาแล้วซึ่ง ทุกวิธีที่ทดลองนะคะก็ได้ผลดีหมดเลยนะคะเขาก็เจริญเติบโตได้ดีออกลูกออกหลานได้เยอะเลยนะคะนี่แบบนี้นะคะทุกคนหลังจากนั้นก็รดน้ำให้ชุ่มเลยค่ะ หรือถ้าใครนะคะไม่อยาก เสียเวลารดน้ำในปริมาณที่มากนะคะเพราะว่าเราต้องรดให้ชุ่มหน่อยเนาะเพราะว่ากาบมะพร้าวสับของเรามันยังแห้งอยู่นะคะเราต้องรดให้น้ำเนี่ย มันเข้าไปให้กาบมะพร้าวสับมีความชื้นนะคะทุกคน ถ้าใครขี้เกียจรดน้ำแบบนี้ก็แช่กาบมะพร้าวสับก่อนก็ได้นะคะแช่เพื่อให้มันดูดซับน้ำนะคะให้มันมีความชื้นแล้วเราจะได้ไม่ต้องมาเสียเวลารดน้ำนานๆนะคะ เพียงเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนสำหรับการปลูกนะคะยอดของหูช้างด่างเหลืองของเราต้นนี้นะคะทุกคนเห็นไหมคะว่าเป็นวิธีการปลูกที่ง่ายมากๆง่ายสุดๆง่ายที่สุดในโลกเลยนะคะไม่ต้องเรื่องมากเรื่องเครื่องปลูกเลยนะคะแค่กาบมะพร้าวสับอย่างเดียวเขาก็สามารถเจริญเติบโตได้ดีนะคะจะใส่ในส่วนของปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักเข้าไปด้วยก็ได้หรือถ้าใครยังไม่มีปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักมีแค่กาบมะพร้าวก็สามารถใช้ได้เช่นเดียวกันนะคะหรือถ้าใครนะคะอยากจะเพิ่ม option ให้เขาหน่อยนะคะหินภูเขาไฟเพอร์ไลท์ก็สามารถใส่ได้นะคะถ้า คิดว่าไม่เปลืองต้นทุนนะคะก็สามารถใส่ได้แต่สำหรับใครนะคะที่ปลูกเพื่อขยายพันธุ์นะคะเพื่อการค้านะคะต้องการ save cost หรือว่า save ต้นทุนนะคะกาบมะพร้าวสับอย่างเดียวก็ได้นะคะสามารถตอบโจทย์ได้เลยส่วนวิธีการชำนะคะให้รากออกไวรากฟูนะคะแล้วก็แบบว่าได้ผลดีมากๆเลยนะคะก็คือการชำน้ำค่ะเรียกได้ว่าต้นทุนเท่ากับศูนย์เลยนะคะทุกคนเห็นไหมคะว่าทั้งวิธีการชำและวิธีการปลูกแบบนี้เนี่ยประหยัดต้นทุนเราได้เยอะเลยละค่ะและผลที่ได้นะคะก็ดีสุดๆเลยละค่ะวิธีทั้งง่ายและดีแบบนี้นะคะก็ลองเอานำไปใช้ดูนะคะทุกคนแล้วได้ผลยังไงก็มาแนะนำกันได้นะคะหรือใครมีวิธีที่ง่ายมีวิธีที่ถูกกว่านี้นะคะก็สามารถมาแชร์กันได้นะคะเพื่อเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะคะที่กำลังปลูกต้นไม้ด้วยกันด้วยค่ะ ซึ่งวิธีการปลูกโดยใช้กาบมะพร้าวสับเพียวๆแบบนี้นะคะ กับโคโลคาเซียก็ใช้ได้นะคะทุกคนเพราะเราก็ทดลองใช้มาแล้วนะคะ เขาก็เจริญเติบโตได้ดีค่ะ หรือจะใช้กับพวกไม้ด่างก็ได้เช่นเดียวกันนะคะแอนทูเรียมเอยนะคะโชค9ชั้นนะคะ หน้าวัวเอยนะคะ เหล่านี้หรือจะเป็นฟิโลซิงโกเนียมสามารถใช้กาบมะพร้าวสับอย่างเดียวก็ได้ค่ะ แต่ว่าบางชนิดนะคะ ควรที่จะแช่กาบมะพร้าวสับเพื่อล้างสารเทนนินออกก่อนนะคะ หรือทางที่ดีนะคะ ถ้ามีเวลาก็แช่ไปเลยค่ะ หรือถ้าใครไม่มีเวลาไม่ต้องแช่ก็ได้นะคะ ช่วงแรก ๆ ก็เน้นรดน้ำบ่อยๆ หน่อยแล้วกันนะคะ เพื่อที่ให้สารเทนนินนะคะ ถูกชะล้างออกไปในทุกครั้งที่เรารดน้ำนั่นเองค่ะ ปลูกต้นไม้เป็นเรื่องง่ายๆนะคะ ไม่ต้องไป worry ไม่ต้องไปซีเรียสมากนะคะทุกคน เพราะว่าต้นไม้เนี่ยยังไงเขาก็ต้องพยายามที่จะมีชีวิตอยู่ค่ะ หรือถ้าปลูกไปแล้วเกิดปัญหาก็สามารถเข้ามาดูช่องของเราได้นะคะ หรือถ้าใครมีปัญหาใดๆ ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาสอบถามกันได้เลยค่ะ ต้นนี้เราจะยังไม่วางไว้กลางแจ้งนะคะ ยังไม่แดดร้อยฝนร้อยเนาะจะเอาไว้ในที่ร่มรำไรก่อนนะคะ ทุกคนเพื่อให้รากของเขาเนี่ยเจริญเติบโตได้ดีก่อนนะคะแล้วค่อยนำออกมาเผชิญโลกภายนอกค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ